สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปนะครับลุ้นมือถือนะครับกับ free gift นะครับในแอปพลิเคชัน trueyou นะครับผมก็สำหรับใครที่ใช้เบอร์มือถือของ True Move นะครับ ก็ให้โหลด แอปพลิเคชันที่ ชื่อว่า trueyou มานะครับ หลังจากนั้นหลังหลังหลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นหน้านี้นะครับ trueyou นะครับ True for you นะครับ หน้าตาของเว็บมันจะประมาณหน้าเพจก็คือ หน้าหน้าของแอปพลิเคชันก็จะเป็น trueyou อย่างนี้นะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผิดละ เนี่ยนะฮะ trueyou นะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีดีลต่างๆนะครับ ให้เราลงมาดูเมนูเมนูล่างสุดที่อันที่สองนะฮะที่ที่มีเป็นรูปของขวัญแล้วก็เป็นรูปคำว่าอ่าเขียนว่าฟรีนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า มกรานะครับผมวันนี้เขาจะแจกสร้อยคอทองคำสองสลึงนะครับ ให้กดเข้าร่วมนะครับ แล้วก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ แต่ที่เฮียจะมาบอกวันนี้ก็คือว่าช่วงนี้นะครับอ่า to อ่า free gift นะครับผม ของแอปพลิเคชัน trueyou นะครับ ปกติก็จะแจกของแบบทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกเครื่องฟอกอากาศนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพิเศษนะฮะสัปดาห์นี้นะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมเป็นวันที่ สิบหก มกรานะครับวันที่ สิบหก มกราทางทาง trueyou นะครับ แจกมือถือทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ยกเว้นวันนี้นะฮะวันนี้ต้องถือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะแจกมือถือทั้งทั้งสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้ Xiaomi สิบเอ็ด ที Pro นะครับ วันจันทร์เนี่ยแจกหัวเว่ย วาย เจ็ด เอ นะครับ วันอังคารแจก Realme นะครับ Narzo นะครับ Narzo นะครับผมเอ่อวันพุธนะฮะแจก Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส นะครับ วันพฤหัสแจก vivo วาย ยี่สิบเอ็ด นะฮะ วันศุกร์แจก Oppo เอ เก้าห้า นะครับผม โอ้ my gosh นะฮะ คือนี่แจกกันทั้งสัปดาห์เลยนะครับพี่เองแต่ว่าเฮียคิดว่าเสาร์หน้าก็ถ้าเป็นวันเสาร์ก็น่าจะแจกทองไม่ก็มือถือนะฮะ ฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้มือถือนะครับฟรีนะครับ ก็แล้วก็ใช้เบอร์มือถือของ True Move นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม เล่นฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ free gift นะครับที่ แอปพลิเคชันฮะ trueyou นะครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ เฮียจะได้สำหรับใครที่อยากมือถืออยากได้มือถือใหม่นะฮะ ก็ดูช่องเฮียบ่อยๆนะครับ เฮียก็จะหา มือถือฟรีนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนะครับ มาให้นะครับผมมือถือฟรีนะฮะ แต่ก็ต้องใช้ดวงด้วยนะ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ